วันนี้พี่ส้มโอจะมาเอาคริสตัลบอลนะมารีไซเคิลเพราะถ้าเกิดว่าพี่ส้มโอเนี่ยเอามันไปทิ้งพี่ส้มโอก็เสียดายนะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ส้มโอเนี่ยปล่อยมันไว้มันก็จะเน่าเสียนะเลยเอามาลองตากแดดสักวันสองวันมาดูซิว่ามันจะหดลงไหมนะมันจะเล็กลงไหมนี่ สภาพตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเดี๋ยวได้เวลาแล้วเพื่อนๆที่เราจะไปดูเม็ด bead นะ ใช้เวลาหลายวันเลย เพราะช่วงเนี้ยฝนตกเนาะมีแดดบ้างไม่มีบ้างมันก็เลยใช้เวลานานไปเดี๋ยวเราไปดูเม็ด bead กันเลย ไม่เห็นสงสัยแม่ย้ายที่แน่ๆเลยงั้นเราลองไปหากัน โอ้อยู่นี่เอง โอ้โห มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมจริง ๆ ด้วยนะเพื่อนๆ นี่มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเล็กลงด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ส้มโอเนี่ยจะทิ้งเนาะมันก็เสียดายเนาะดีนะเนี่ยที่พี่ส้มโอไม่เอาไปทิ้งก่อนเนี่ยป้าเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำลองดูนะว่ามันจะได้ไหมในน้ำเดี๋ยวเราจะลองดูไปเทแล้วนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราให้มันพองตัวเนาะมาดูซิว่ามันเนี่ยจะพองตัวมาเป็นเหมือนเดิมไหมเนาะมาเป็นมันได้นะเพื่อนๆแต่ว่ามันเนี่ยสีจางมากเลยนะสีจางมากๆอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่มันก็เล่นได้นะวันนี้พี่ส้มโอไปก่อน